แล้วกินเลยนะอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาหารแล้วกินเลย
เออ
มันจะคาว
ไม่ไม่แต่ต้องสด อันนี้อันนี้ถือว่าไม่สด อันนี้แค่
ฟังเขาเขาเขาฟัง
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้อง โอ้ย
กลับมากลับมากลับมา
โอ้ย
Happy happy happy
Happy Happy New Year ขอไปหาหมอก่อน
เลยเอาซอสไข่เค็มเนี่ยมาทำมา mix กับไข่ข้นที่เราทำอยู่แล้ว
ผมว่าเขาท่องสคริปต์มา สังเกตได้
ดูเขาตื่นเต้นประมาณ
ถูกต้องไหมสังเกต
ใช่ไหมเขาจะดู
ดูตาเขาดิตาก็อย่างเงี้ย
ใช่ครับเออ
เราจับผิดอยู่ตลอดเวลา
ยิ้มเจือน
เฮ้ย
แต่ว่า
อย่าไประแวงก็ดิ
ผมว่าโอเคนะผมว่าเขา
ไม่ได้ท้อง
ไม่ได้ท่องนี่มาจากใจเขาเลย
เนี่ยอาหารแปลกๆอะไรพวกนี้นะสักพักนะร้านไอโหน่งอ่ะก๊อปปี้หมดอ่ะ จำแล้วเนี่ยจำแล้ว
ของอร่อยแล้วก็เอาไปดัดแปลงได้
ดัดแปลง
ชื่อแตกต่างกันไป
หนูหมกไข่
หรือไข่ขยี้หนู
แสดงว่าน้องใหม่เป็นคนช่างสังเกตมาก น้องใหม่เป็นคนช่างสังเกตดูปลาหมึก
ถืออะไรอ่ะ
ถืออะไร
อันนี้หนังผมฮะ
จำไม่ได้นะ
ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
ขยันโปรโมทอยู่ด้วยเรา
ไม่โปรโมทได้ไงหนังเขาดี
โอเคโอเค
ก็เราก็ไม่เล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
โอ้เดี๋ยวให้พี่ยอดตัดออกเลย ตอนนี้ผมชอบมันกรุบกรุบดี
จริงป่ะลองกินดู
ไม่เอาไม่กล้ากินเห็ดหูหนูกินเห็ดหูหนูเหมือนกินจมูกตุ๊กกี้ บางคนนะเขาบอกว่าเวลาขับรถง่วงๆเนี่ยติดพริกขี้หนูไว้สักสองสามเม็ด
เพราะว่า
ก็เอาพริกมากินอย่างงี้ไม่ถูกต้อง
ทำไม
ก็เอามาบดบี้บี้แล้วก็ป้ายตา
ก็แสบตาพี่โหน่ง
ตื่นนะ
อ๋อตื่นเหรอ
ตื่นไง
จะลืมตาไม่
ทีนี้เราก็ขับข้างเดียวไง
อ๋อ
รถชนตาย
ใช่ใช่ที่บ้านพี่โหน่งก็ทำอย่างนี้แหละ
เอมอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้นี่สามสิบเดินไม่ได้นะหลังค่อมแล้ว
ทำไมหลังค่อมล่ะคะ
ก้มตำบ่อยๆหลังงอแล้ว
หนักอะไรสิ
แล้วบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยลูกค้าสั่งมากกว่า หนูขยี้ไข่อีกนะ
อันนี้คุณปาถ้าคุณปาถอดเท้าคู่นี้หัวคุณปาเลยนี่ไหมฮะ
เลยค่ะเลยเลย
เฮ้ยแต่เขาไม่ได้ใส่ยี่ห้อของเขาเองนะ
ใช่ จะชอบใส่ผ้าใบ
อ่ะทีนี้ผมอยากจะให้พี่ลองใส่ของตัวเองเพราะคนออกแบบ
ได้ได้
ลองถอดดูเนี่ยฮะ
เรื่องเรื่องอยากเห็นเขาถอดใช่ไหม จริงๆแล้วเป็นไซส์ไซส์ของเราทั้งหมด
ให้เขาใส่สวยเห็นไหม
ไม่ทุกแบบเราต้องลอง
อ่ะทีนี้เราลองเดินลองเดิน ไม่ไม่ลองเดินเดินพี่ครับเดิน
พี่โหน่งเราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกัน
เดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ทำไมอ่ะ
กลัว
โถ
กลัวสิบล้อสิบล้อบีบแตรใส่ลุงผมอะสมัยก่อนขี่มอเตอร์ไซค์นี่โอ้โหเร็วมากขี่สามร้อยอะขี่ฮายาเนี่ย แต่ทีนี้โดนสิบล้อแบบว่าบีบแตรใส่ลุงผมก็ขี่ซ้ายไม่รู้ทำไงลุงผมก็ชะลอสิบล้อก็จะแซงจะแซงลุงผมก็ชะลอไปตรงกลางรถลุงผมก็หักมอเตอร์ไซค์ลอดใต้ท้องไปอยู่อีกฝั่งเลย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นโอ้ยขนลุกหมดเลยเนี่ย
ไม่อยู่แล้วนะลุงไม่อยู่แล้ว
อ๋อไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่แล้ว
เล่าทำไมเนี่ย
ไปกับล้อหลังละ
แล้วมึงเล่าเพื่อ